เมื่อวานนี้เกิดปรากฏการณ์จริงๆ ผมเห็นทางนครสวรรค์ประกาศลาออกก่อนนะ
ค่ะ
ท่านสมศักดิ์นันทพิงใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดท่านนายกอบจนครสวรรค์ เมื่อวานนี้ ที่ฮือฮาก็เพราะว่านายกอบจ.ปทุมธานี พลตำรวจโทคำนวณวิทูปกระจ่าง ยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าปทุมธานี ลาออกจากนายกอบจ.และเจ้าตัวให้เหตุผลว่าหนีกฎติดล็อก เพราะ6 เดือนก่อนจะเลือกตั้งนายกอบจ.เป็นการทั่วไปเนี่ยจะขยับอะไรไม่ได้เลยเพราะติดกฎของกกต.เกรงว่าชาวบ้านจะเดือดร้อน โดยคุณคำรณวิทย์ให้เหตุผลประการที่หนึ่ง
ผมเนี่ยหารือเรื่องปัญหาน้ำหลากว่าจะป้องกันอย่างไร จังหวัดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่นครสวรรค์ลงมา
อืม
สิงห์บุรีอ่างทองปทุมธานีเนี่ยคุยกันตลอดเลย 2-3 ปีที่ผ่านมา คือปริมาณน้ำมันมากจนเราเกือบจะแย่
อืม
แล้วช่วงฤดูน้ำหลากที่กำลังจะมาถึงอะค่ะปริมาณน้ำเนี่ยคาดการณ์ว่ามันน่าจะมากกว่าปีที่แล้วนะคะ
อืม
แล้วทางปทุมเนี่ยเราสู้มาตลอด 3 ปีเพื่อให้ปทุมธานีไม่จมน้ำ
อืม
คุยเพื่อเตรียมการตั้งรับคุยกันทุกจังหวัด ถ้าเข้าการเลือกตั้งตามปกติเนี่ยคือมันจะหมดวาระวันที่ 19 ธันวา
อืม
เมื่อหมดวาระแล้วก่อนจะหมดวาระ 6 เดือนเนี่ยเท่ากับช่วยประชาชนไม่ได้เลยค่ะ
เออ
แล้วถึงถ้าจะช่วยอะไรมันก็ต้องอยู่ในกฎกติกาไปหมดเบิกจ่ายก็ไม่ได้ ยิ่ง 3 เดือนสุดท้ายเนี่ยยิ่งแย่ใหญ่เลย ก็เลยตัดสินใจด้วยกันในฐานะที่เป็นในฐานะประธานสมาพันธ์นายกอบจ.ภาคกลาง
อืม
ทุกคนมีความเห็นว่าถ้าเราช่วยประชาชนไม่ได้เราจะอยู่ทำไม เมื่ออยู่แล้วทำอะไรไม่ได้ แล้วปีนี้ก็คาดว่าน้ำจะเยอะด้วย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหลักออกก่อนเลยดีกว่า จะออกพร้อมกัน
อืม
3 จังหวัดนะคะ ก็คือนครสวรรค์แล้วก็อ่างทอง
อืมแล้วก็ปทุมธานี
เรื่องน้ำนี่แหละเหตุผลเดียวกัน
อ่า
คือที่ได้คุยเนี่ยผมยื่นใบลาออกไปแล้วจะมีผลวันที่ 2 ก็คือตั้งแต่เมื่อวาน
อืม อืม
ส่วนจังหวัดอื่นๆเดี๋ยวคงตามมา เพราะเมื่อไหร่ที่มันเข้าสู่ 180 วันเดี๋ยวจะเริ่มระวังตัวกันแล้วข้อกฎหมายยุบยิบ
อืม มีข้ออื่นอีกนะ เรื่องวัคซีน
ประเด็นที่ 2 เรื่องวัคซีนที่ฉีดให้พี่น้องประชาชนไข้หวัดใหญ่อะค่ะ
เอาสั้นๆ
บอกมันเป็นบทเรียนจากโควิดตอนนั้นเอาซีโนฟาร์มมาฉีด
อืม
นวัตกรรมใหม่ๆเป็นจังหวัดเดียวเลยสู้ตลอดตอนนี้สู้ไข้หวัดใหญ่อยู่อะค่ะ
อืม
ซื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่ดีที่สุดให้พี่น้องประชาชนระดมฉีดนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมต้องออกก่อนเพราะเดี๋ยวไข้หวัดใหญ่มันมาพร้อมหน้าฝน เดี๋ยวมันกำลังจะมาเดี๋ยวก็ต้องฉีดวัคซีนกันผมออกก่อนอีกประเด็นหนึ่งงานพระราชพิธีค่ะประเพณียิ่งใหญ่จัดแข่งเรือยาวประเพณีได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากล้นเกล้ารัชกาลที่
อ๋อ
10 พระราชทานถ้วยรางวัล 3 ถ้วย
อืม
สมเด็จพระราชินีอีก 1 ถ้วยจัดมาแล้ว 2 ปีกำหนดเอาไว้ 5 ธันวา
อืม
ถ้าผมไม่ออกก่อนวันที่ 19 ธันวาเนี่ยมันใกล้เลือกตั้งกลายเป็นผมจัดอะไรก็ไม่ได้งานที่เป็นหน้าเป็นตาของปทุมธานีก็จะเสียหาย
อืม
และประเด็นสุดท้ายเรื่องการเลือกตั้งสวค่ะ
อืม
สวการเลือกตั้งกำลังจะมาถึงผมเป็นประธานสมาพันธ์นายกอบจ.ภาคกลาง 25 จังหวัด
อืม
สวเนี่ยเลือกกันกติกามันยุบยิบมันเป็นกติกาที่ไม่เคยมีมาก่อนประชาชนไม่ได้เลือกสวสวไม่ได้มาจากประชาชนสวมาจากการเลือกกันเองหลายๆคนประสานมาหาผมเพราะเขาเห็นว่าผมมีสายสัมพันธ์กับประธานสมาพันธ์อีก3ภาค
อืม อืม
ให้ผมช่วยล็อบบี้ กฎหมายมันแรงมากนะตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตจำคุก 1-10 ปีถ้าใครที่ไปมีส่วนกับการหัว ผมก็เลยคิดเลยเลือกตั้งสวนี้ผมไม่ยุ่ง
อืม
ผมวางตัวเป็นตัวกลางทางการเมืองจริงๆแล้วลาออกครั้งนี้มีผลวันรุ่งขึ้นจะเลือกตั้งใหม่กันภายใน60วัน
อืม อืม
ผมก็จะลงอีกหรือถ้าหากเป็นคนอื่นเขาก็จะบริหารใช้เวลาเต็มที่หรือเริ่มต้นใหม่ดูแลพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปกังวล เหตุที่ผมลาออกสรุปเพื่อประชาชน
เหตุผลอันดับแรกคือในฤดูน้ำหลากที่จะป้องกันได้ยังไง แล้วเราทำอะไรไม่ได้ผิดกฎกติกาไอ้โน่นก็ไม่ได้นะถ้าเราช่วยประชาชนไม่ได้เนี่ยเราจะอยู่กันทำไม ประเด็นที่2ก็คือเรื่องวัคซีนปทุมธานีเนี่ยโรคระบาดอันดับหนึ่งสาธารณสุขคาดว่าจะระบาดอย่างร้ายแรง อย่างรุนแรงที่สุดในช่วงต้นฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง กลัวว่าพอฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว มันจะมีอะไรตามอีกไหม ต่อเนื่องไหมเหมือนโควิดไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าอันนี้คืออีกจุดหนึ่งเป็นสาเหตุหนึ่ง นะฮะที่ผมต้องลาออกก่อน 180 วัน มาอีกประเด็นหนึ่งการจัดแข่งเรือยาวประเพณี ซึ่งเป็นประเพณีของจังหวัดปทุมธานีอยู่แล้ว มันใกล้เลือกตั้งเต็มทีผมไม่ทำอะไรได้จัดอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ โดนล็อกด้วยตรงนี้แม้งานซึ่งเป็นงานหน้าตาของปทุมเนี่ยมันจะเสียหายอีกประเด็นสุดท้ายการเลือกตั้งสวที่กำลังจะมาถึง การเลือกตั้งสวครั้งนี้กติกามันยุบยิบสวไม่ได้มาจากประชาชนนะในเมื่อสวมาจากการเลือกกันเองของคนบางกลุ่ม แต่ในการขึ้นไปก็ไปไขว้กันอยู่ข้างบนเพราะนั้นเขาก็คาดหวังว่าเอ้ยถ้าขึ้นไปนู่นผมต้องช่วยล็อบบี้ได้อะไรได้ กฎหมายมันแรงตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตจำคุก 1-10 ปีปรับอีกเท่าไหร่ ถ้าใครมีส่วนเกี่ยวกับการ ไปหัวไปอะไรกันอย่างเงี้ยเราเลือกครั้งนี้ นะผมจะไม่ยุ่งผมจะวางตัวเป็นกลางทางการเมืองจริงๆนะครับแล้วเมื่อลาออกครั้งนี้ในวันพรุ่งนี้มีผลจะเลือกตั้งใหม่ภายในวันที่ภายใน60 วัน นะครับภายใน60 วัน ผมก็ต้องลงอีก
อ้าวลงอีก พรรคอะไร เพื่อไทยไหม ฮะ เพราะว่าท่านคำรณวิทย์น้องไบร์ทจำได้ไหม
ค่ะ
ตอนที่ขึ้นมาเป็น ผู้จัดการนครบาลนะ
อืม
ที่ห้องอ่ะ มีวันนี้พ่อพี่ให้นะ
อืม
จำได้ไหม
มีป้าย
แต่มันก็มีจำได้สิ
ค่ะ
กรณีคุณทักษิณนะ เดี๋ยวดูเพราะวันนี้เพื่อไทยพอประกาศนะ
นายกอบจ.ค่ะ
หรือเปล่า ไอ้นักข่าวอยู่ที่พรรคเพื่อไทย เจอตัวบ้างไหม ฮะ ภาพมาอย่าง คือ เราก็ไม่รู้นี่ยอมแล้วว่าผมโง่ แต่ก็ไปเที่ยวอ่านความคิดความเห็นเหมือนกับว่ารีบชิงดักจะได้ไม่ต้องไปถ้าเลือกตั้งอบจ.ไปการทั่วไปต้นปีหน้ามันจะมีกระแสสีส้ม ไอเราก็ไม่รู้
อืม
มันจะขนาดนั้นเหรอ
อืม
ถ้าฟังดูท่านก็มีเหตุผลไง เพราะถ้าเกิดว่ากฎกกต.6 เดือนทำอะไรไม่ได้จริงๆชาวบ้านก็เดือดร้อนนะ
ค่ะ
แต่ก็มีคนรักษาการไหม ก็หมายถึงไม่สามารถจะดูแลชาวบ้านเองใช่ไหม เอานี่ตามดูเลยอบจ.กลายเป็นเรื่องร้อนแรงขึ้นมาเนี่ยหรือยังไงเนี่ย เอ๊ะหรือท่านจะไปลงก้าวไกลไปได้ไหม ไม่ใช่ไหม
เนี่ยแต่ว่าทางก้าวไกลอะค่ะเหมือนกับมีรายงานข่าวว่าวางตัวลูกชายของท่านนะคะ
เป็นไปได้เหรอนี่มันจะกลายเป็นเรื่องที่ไดเลม่ามากเลยนะ
ลูกชายของท่านเนี่ยถูกวางตัว
ฮะ
ให้ลงนายกอบจ.ในนามพรรคก้าวไกล
เฮ้ย ลูกชายเนี่ยก็ทำงานเป็นเทศมนตรีนะรังสิตอ่ะ หรือยังไง
ค่ะ
ท่านผู้ชม